มา เราอัดคลิปซะหน่อยนึง เฟดมาร์เก็ต โอ้มีหลายแบบเว้ย เอา trailer สีอะไรดีดำน้ำเงินแดงอยากได้สีไหน
ได้หมด
ได้หมด
น้ำเงินก็ได้
น้ำเงิน ก็กดรับ continue เอาละ รับแล้วครับอันนี้กดรับจากในคอนวอยเลยครับ ไหนวะ โอ้อยู่ข้างหลังแน่เลย ใส่ต้องอ้อมไปข้างหลัง โอ้เฮ้ยอันนี้ยาก อันนี้จำได้แล้วอันนี้เคยเข็นออกมาแล้ว คือมันยากตอนเข็นออกไว้นะมันต้องตีวงโคตรๆเลยนะเนี่ยแคบนะเนี่ย
ไม่จะยากครับ
ตอนออก
จะยากกับเท่าไหนเดียว
เอ้ยเดี๋ยวดูตอนออกเนี่ย ตรงที่เดียวกับผมแน่ๆใช่ไหม มันแคบมันแคบเพราะไอ้นี่มันหางมันเก้าเพานะไอ้คันเนี้ยที่เราจะดึงเนี่ย แม่งมีเก้าเพา ยากละอันนี้ยากละ <laughs> ตอนนั้นจำได้ว่าเคยไล่นี่แหละ โอ้ยออกแล้วเหนื่อย เห็นตำแหน่งรู้เลยคุ้นๆ ตึ้งเอาแล้ว ยกเลย ยกขึ้นเลยครับ เอาละอันนี้ก็ต้องหักครับจำได้แล้วครับรอบที่แล้ว หักเลย ได้ไหมรับงานได้ไหม นี่หักก่อนเลยหักก่อนเลย ไปสุดเลยครับ บอกเลยว่าติดแน่นอนถ้าไม่หักนะ ยาวเฟื้อยครับรถยาวเฟื้อย 120,000ใช่ไหม ปอนด์ ติดปะวะ น่าจะไม่ติดนะ อุ้ย เฮ้ย ไปรับมาจากไหนวะ ทำไมมาอีกทางอ่ะ เอาคนละเส้นเหรอ
อืม
ไม่ใช่จุดเดียวกันเหรอวะ
จุดเดียวกันนี่
เอาเหรอ แล้วมาโผล่นั้นได้ยังไง
ก็ของผมรับอยู่ข้างนอก
อ๋อ ผมไปอ้อมไปรับข้างหลังมึง
253
เออของผมมันเป็น157 ไมล์ ตั้งเป็นไมล์ไว้
200
น่าจะใช่ แค่ออกก็เหนื่อยแล้วอันเนี้ย
ไปแล้วเด้อ
ไปเลยนำเลยคุณนนท์ ขวาก่อนเลย เราขวาก่อนเลย คันนี้แรงม้า 565 แต่ก็แรงนะคันนี้ วิไฟแดงว่ะ ฝ่าเลยกันครับ ไม่โดนว่ะ จังหวะก้ำกึ่งไม่โดน มอ มิชลิน อันนี้6คูณ8คูณ6ป่ะคันนั้น
ใช่
คันนี้ไม่มี คันนี้มีเต็มที่6คูณ4คันเล็ก
14ล้ออะ
เออ ไปเลย นำเลยเปล่า ขวาไปเลยเดี๋ยวผมตามไป เวลาง่วง3 ชั่วโมง 25โอ้แม่งพอดีเลยไหม รู้สึกจะไม่ต้องนอน เพราะว่าเวลา แม่งเป็นไอ้นี่แล้วเป็นแบบ urgent delivery ป่ะ นอนไม่ได้ เวลาไม่พอ ไปเลย ทำไมหัวมันอะไรไงหัวเตี้ย รถหัวเตี้ย กาวเผานะ เออ
รถเก๋งปาดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไปใจเย็นใจเย็น <laughs> เจ้าคืนนะใจเย็นเปล่า เออ เดี๋ยวมันชนกันเละเทะเนี่ย ไอ้ข้างหน้าซ่อมทางว่ะนะ มีป้ายซ่อมทางไว้ แยกหน้านู่นเลี้ยวขวาชิดขวา
ระวังเด้อรถตำรวจจอดขวางทางเลยนะ
เอ้ยโดนปรับอะไรวะ speed limit ไม่โดนนะแต่โดนไอ้นั่นความเร็ว เออระวังระวังหางระวังหาง หางยาวนะครับ บอกเลยว่าหางนี่ยาวจัด ถ้าเกิดเข้าวงเวียนนี่จบแน่เลย วันก่อนไปขนเนี่ยไอ ของไอ้เนี่ยของเกมเนี้ยมันเป็นไอเนี่ย รถที่มันซ้อนกัน6 คันอ่ะไอรถเก๋งอ่ะ
อืม
เออขนนั้นโอ้โหอันนั้นก็โหด มันยาวอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่เดี๋ยไม่ใช่เกมนี้เกมอีกเกมหนึ่ง ของ EU เหยียบไม่ขึ้นไว้หนักเว้ย อันนี้เป็น 123,500 ปอนด์ item นี้หนักสุดถ้าเกิดไม่นับ special cargo นะ หนักสุดของที่นี่ ดูเส้นทางได้มีแบบ ยึกยักไหมเส้นทางเรา ไม่ค่อยเว้ย แต่ได้ของหนัก เหยียบยังไม่สุดเลย
สุดไม่ได้
ใช่ไหมมันไม่สุดใช่ไหม ถึงอันนี้ยังถึง speed limit ยัง
ยัง
มันเหยียบไม่สุดอ่ะหนักจัดอ่ะ
ไฟแดงด้วย
โอเค
เอ้ยรถ
เออ โอเคเขียวแล้ว อ้าว เฮ้ยเอาแดงแล้ว 1 ชั่วโมง46 นาที โหนี่เฉียดฉิวนะอันนี้คือส่งถึงบริษัทแล้วอ่ะเวลาเราจะเฉียดฉิวมาก บึ้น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  บึ้นบึ้น บึ้นไม่ขึ้นเลยเว้ย ไฟเขียวพอดี ของคุณนนท์มีนี่ป่ะมอดรถบรรทุกไอ้รถเนี่ย รถทัวร์ไหม
ยังไง
เคยเล่นแบบเป็นขับรถทัวร์ป่ะ
รถบัสอะเหรอ
เออเกมเนี้ยแต่ว่าแบบลงมอดให้มันเป็นทัวร์
ไม่มี ไม่มี
เออ ไม่มีเหมือนกัน
เรามีเหรอ
ไม่มี
ต้องเป็นรถบัสแตก
เออ
มันมีแจกอยู่นะ
แต่งไม่ถึงแต่งบัสหรือแต่งทัวร์
แบบ รถบัสอะ
อืม
รถบัสบ้านเราอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ฟรีใช่ไหมมอดฟรี
ฮะ
เป็นมอดฟรีอะนะ
ใช่มีอยู่มันมีแจกอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดอะ
เออ อันนี้เพลงขึ้นยังครับเนี่ย
ยังครับ
เฮ้ยทำไมผมเวลามันเดินเร็วกว่าเว้ย เวลางานเหลืออีก ชั่วโมง46
ขึ้นแล้ว
คือแล้วอ๋อโอเค
เพิ่งจะขึ้นเลย
พอๆกัน เอ้าเฮ้ยโอ้เห็นรถคุณนนท์ วาร์ป
วาร์ปเหรอ
เออเห็นไอตัว พ่วงเราอะไอตัวพ่วงมันวุบเมื่อกี้ มันเด้งขึ้นมาบนจอแล้วก็หายไป โอ้ตอนนี้เตียงแดงด้วย เตียงก็แดง โอ้ต้องเลี้ยวขวาเว้ย เออ ไฟรถพวกนี้มันเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วมันวิ่งเอาวิ่งเอาวะ โอ้โหอันนี้จะตีวงเว้ย ไป64ไมล์ เฮ้ยไฟแดง
คนไปตำน้ำพริก10 นาทีหายไปเลยนะ
เออ ตำบ้านไหน
อืม
ตำที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
เออ
น็อตไงไปตำน้ำพริก10 นาที
นั่นเด็ก ตำบ้านนี้หรือเปล่า
<laughs>
โอ้โหรถอย่างเยอะ เออแต่บางคันมันก็ปล่อยนะแต่เราเปิดไฟเลี้ยวบางคันมันก็ให้นะ บางคันมันวิ่งใส่อ่ะ ยิ่งเปิดมันยิ่งเหยียบเลย AI แม่งมีสองประเภทจริงด้วยนะ AI ธรรมดากับ AI สร้างคอนเทนต์
อยู่ไหนแล้วน่ะเราน่ะ
ผมละ ไอ้นั่นน่ะไอ้บริษัททางขวาเมื่อกี้มันจะมีบริษัทหนึ่งที่มันเป็นรูปสายฟ้าใช่ไหม ทางขวามืออะเมื่อกี้คุณโน้ตน่าจะผ่านไปแล้ว
อ่าฮะ
บริษัทเป็นรูปฟ้าผ่า
อ่า
นั่นแหละ เตียงแดงนะตอนนี้ อีก ประมาณ58ไมล์ เนี่ยลองกด M ก็ได้กด M ก็จะเห็นตำแหน่ง กด M แล้วกดปุ่มแท็บมันจะซูมขยาย
โหไกลจัง
ใช่ ติดแยกไงติดไฟแดง โหเหยียบไม่สุดเลยอะคือ <laughs> ไอ้นี่แม่ง เหยียบเต็มที่แล้วนะความเร็วยังไม่ถึงที่เราตั้งไว้เลยนะ หนักจริงเว้ยอันนี้หนักจริง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ อุ้ยข้างหน้ามีรถมาด้วย ทันเปล่าวะ อุ้ยทัน เกือบ แซงเกือบไม่พ้นหางยาว อันนี้ส่งงานยัง
ยังครับ
ได้
เอาอยู่
เออคันนี้ก็ให้ไว้ดีมาก มีคนให้ทาง เออ นี่ก็ให้ทางดีมาก อุ้ย โดนปรับง่วงนอน ทันปะวะ อุ้ย ศูนย์แล้วว่ะเฮ้ย น่าจะเลทว่ะ เราช้าตรงไหนมันก็ไม่ช้านะ เวลาน่าจะน้อยไป คือมันคงไม่ได้คำนวณไฟแดงให้เราบอกว่าวะเวลาวิ่ง <laughs> ถ้าเราฝ่าไฟแดงอะทันเนี่ย
อืม
เออ น่าจะไม่ได้คำนวณไฟแดงอะ ไฟแดงอย่างเยอะ อุ้ย อันนี้ติดแน่เลยว่ะ แม่งรถแม่งเกะกะ ยุ่งละ อันนี้ยุ่งละ แบบนี้ก็ยุ่งแล้วครับ ขวาก็บีบ ซ้ายก็บีบ กลัวหางจะไม่ชนเหรอ ชนเปล่าวะ เอ้ยก็จะออก เอ้ยเกือบไปครับ <laughs> รถแม่งแบบตอนเลี้ยวมามาจอดขวางไง ตีวงไม่สุดเลย25โอ้ ในสุดแล้วล่ะ ตีวง Yes ถ่ายรูปสี แม่งโคตรยาวเลยรถ ยาวไปไหน โอ้ รถไฟเลยเนี่ย แปะ โอเค ถ่ายรูปไหมตรงไหนดี
อืม
เลท นี่คุณนนท์มาส่งขึ้นเลทป่ะ
อืม ปกติแต่ตอนเนี้ยง่วง
เออเหมือนกันแหละ ของผมว่ามันน่าแปลกๆนะเพราะว่ารับมาแล้วมันไม่น่าจะให้เวลาเราสั้นอย่างนั้น นี่เราไม่ได้อุบัติเหตุไม่ได้เลยนะเนี่ยคือวิ่งตรงๆแล้วมันยังเลทได้ไงวะ ถ้าไม่นับไฟแดงอ่ะเราก็จะทันอ่ะ นะเอาตรงไหนดี
ไม่รู้หรอ เอาตรงไหนอะ
ตรงนี้ก็ได้อะถอยให้แบบจิ้มไหมเนี่ยตรงนี้ผมจิ้มฝั่งนี้ เอาแบบหน้าแบบไขว้กันใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม เอออย่างเงี้ย ตรงเหรอ เออ <laughs> เออ เออได้สองคัน ถ่ายได้สองคัน แป๊บหนึ่งเปิดแสงก่อน มามุมดีๆ โอเคหนึ่งสองสามแปะโอเคเรียบร้อย